ดูโปรแกรม ZBrush กันนะ วันนี้ผมว่าผมจะปั้นกระหนกสามตัว ต่อไปจะได้ซื้อเครื่องปริ้น สาม ดี <laughs> ปวดหัวอีก ซีเครื่องเลเซอร์ไม่บรรลุเลย <laughs> ฝึกฝึกฝึกไว้ก่อนนะ เตรียมตัว เตรียมตัวโปรแกรมปริ้น สาม ดี ZBrush เขียน สาม ดี แอนิเมชันอะไรพวกนี้ จะทำกระหนก <laughs> แต่สุดท้ายกลายเป็นหน้ายักษ์เฉยเลย อันนี้มันดูหยาบๆนะ คอมผมแรมคงไม่ดี การ์ดจอไม่ดี เลยเห็นหยาบ อย่าดูรูปที่มันเนียนๆ <laughs> ปากยักษ์นะ ทีแรกก็จะทำกระหนก แต่ผม <laughs> ปรับไม่ตรงภาษาอังกฤษเยอะจัด <laughs> ไม่รู้ว่าปรับตรงไหน <laughs> ตอนแรกๆก็ปรับได้เลย ตอนได้มาแรกๆหลายเดือนที่แล้ว ตอนนี้ลืมแล้ว ต้องไปหานั่งอ่านนั่งดู YouTube ก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวมาดูหน้ายักษ์กันนะ มือไปโดนแบ็คเริ่มหนึ่งใหม่ ไม่ได้เซฟไว้ หน้ายักษ์ผมจะบ้าตาย ไม่อัดแล้วนะ เดี๋ยวจิตอยู่กับงานแล้ว อัดตอนงานเสร็จทีเดียวเลยแล้ว <laughs> อ๋อ เริ่มหนึ่งใหม่ จะตายแล้ว ใส่ตายักษ์แล้วเขาเนี่ย <laughs> จะใส่อย่างนี้ก็ดูดีนะ จะลองหมุน ตาอย่างยาวเลยว่าน่าเกลียดเลยเห็นไหม ต้องดูเพราะซี บัตรแล้วครับ ใช้บัตรอยู่สองตัว ตัวนูนกับตัวดึง ดึงที่เขี้ยว แล้วก็เขียนนูน ตัวยุบใช้ edit เอาย้อนกลับครับผม จะเอาสมองไปใช้กับเครื่องเลเซอร์ <laughs> บ้างนะ อันนี้ sample